พี่ไม่พี่แม่งมป่าบ่ได้แล้วบ่ปลาเค่งตะขึนมานี่อะไรเฮ้เละเบ๊กบ้าวปอดเกิบปอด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 เกิบนี่้เด็กไมใส่เกิบนี่มาหนิมาอาไปไว

có hình chắc มันละปลาฮะโ,โชิล็อบาอ้อ,อ,อ,อชิล็อบาโคดิบอสชิล็ชิลปลาหนง,ง,งมึงรู้ปีไหม

ย้ำๆไปอยู่บ้องนั้นบัดนีน้ำล้ขึ้นไหมพี่ไหมบ้างในปีงลอยอยู่นี่ มอแล้วบ่ได้้อคนเลีตวเลยปิงลอยไปลอยมายังจุดสายขะนี่บ่เห็นกับว่าปเจ้ากงแเกี๋ยวมนจับมีไหม Cái đúp này tiên là bị mây Bố mẹn phê, mẹn tập tạo Mẹn ừ. Thì khuyên mà dựa mà. Mà ừ, là luôn <laughs> <Thì. cười> <Thì mù tụi. cười> พูดขึ้นนล้แม้